ต้นฉบับโดย ISV Production คลิปเต็มที่ YouTube Judong TV เป็นไปไม่ได้
行かねえんだってばよ。俺ら忍者ってのはな。
ไม่มีใครพบศพของเขา อาอาจารย์
お前はあいつの息子であり、
ฉันเจอร่างของเขา ฉันก็เลยซ่อมแซม
俺の一番弟子だろ。
เอ๊ะ ทำไม ทำไม ทำไมผมจะต้องออกเดินทางหาข้อมูลมาเขียนหนังสือกับเซรามกด้วยเรา
ไม่ใช่แค่หาข้อมูลเขียนหนังสือ แต่ต้องไปหาสาวๆที่อยากจะสัมภาษณ์ก่อนต่างหากเรา
นี่นี่นี่ทำไมถึงเลือกผมล่ะฮะ
เพราะว่าฉัน เคยมีลูกศิษย์เป็นโฮคาเงะรุ่นสี่นะ แล้วเธอก็ฮ่าๆเหมือนกับหมอนั่นซะไม่มีเลยนะสิ
เขาเป็นอาจารย์ของฉัน
あいつらこれでおしまいなんてことはねえんだろうな。
คิดว่าเขาเป็นนินจาตัวจริงได้ยังไง นินจาเป็นเรื่องตลก
取り逃したあの男の行方も気になる。
นี่นาย
だったぜ。
เป็นอะไรไปคุรามะ
いや、別物ってよりただの化け物ってとこだな。
นายไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วนี่ พลังมันเหนือกว่าโลกนี้
我がおったのを見逃さなかったな。
ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
はち割が充電もできねえような場所での活動だ。
นายก็รู้นี่
無理言うな。
เฮ้ย นารูโตะนายไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ
ナルト、久しぶりに暴れるのか。
นายก็รู้ฉันเป็นคนหัวดื้อ
おそらく俺の勝ちだってばよ。
โง่มาก
なんだ、その程度で生きがっていたのか。
การเป็นคนหัวดื้อไม่ได้ช่วยให้นายไม่ตาย
詳しいことは直接聞くしかねえ。
ถ้าเป็นก็เหมือนโมโมชิกิ
とにかく。
น่าจะยาก โอมาว่าชินเดรุคิเดสกะ นายไม่มีวันชนะฉันได้ <laughs> นี่
お前は今回の試験で皆に
มันใช้ชีวิตเพื่อนเพื่อให้มีพลัง เฮ้ โอ้ โห ตอนนี้บัดจบแล้ว
額当ても取り上げられ、
ทุกคนไม่มีโอกาสแล้วนะ
今や忍びですら。
นายดูถูกพวกเราเกินไป
さらに妹は泣き。
<laughs> ที่เขียวก็โคุย เอาอะไรมาต่อรองอีกล่ะ
お前はあいつの息子であり、
ชีวิตนายมีค่าอย่ามาซ่ากับพวกเราเลย
俺の一番弟子だ。
<laughs> มันมีพลังเดียวกัน เหมือนกับเจ้าเด็กคนนั้น ฮะ พลังของมันเพิ่มไปสองเท่าเลย ฉันรู้สึกได้มากเลย พวกเราต้องไม่ถูกมันจับ เอ๊ะ มันเร็วมาก